สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนกันเรื่องการคูณจำนวนสามหลักกับจำนวนสามหลักกันนะคะ ดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ สี่ร้อยสามสิบแปด คูณ สองร้อยห้าสิบสาม วิธีทำนะคะ สี่ร้อยสามสิบแปด คูณ สองร้อยห้าสิบสาม เราต้องวางเลขให้ตรงหลักนะคะ จากนั้นเราก็นำหลักหน่วยของตัวคูณคูณก่อนนะคะ ก็คือ สาม คูณ แปด ได้ ยี่สิบสี่ ใส่ สี่ ทด สอง สาม คูณ สาม ได้ เก้า บวก สอง เป็น สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ทด หนึ่ง สาม คูณ สี่ ได้ สิบสอง บวก หนึ่ง ได้ สิบสาม ต่อไปค่ะ เราคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วนะคะ เราก็คูณหลักสิบต่อ ใช้หลักสิบคูณก็คือเลขห้านะคะ ห้าคูณ แปด อ่ะ ขอโทษค่ะ ก่อนจะคูณนะคะ ให้เราใส่บวกเติมศูนย์ก่อนหนึ่งตัวนะคะ ของหลักสิบคูณนะคะ และจากนั้นเราก็คูณเลย ห้าคูณแปด ได้ สี่สิบ ใส่ศูนย์ทด สี่นะคะ ห้าคูณสาม ได้ สิบห้า บวก สี่ เป็น สิบเก้า ใส่ เก้า ทด หนึ่ง ห้าคูณสี่ ได้ ยี่สิบ บวก หนึ่ง ได้ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ต่อมาค่ะ หลักสิบคูณเสร็จละ ต่อไปแล้วก็เป็นหลักร้อยนะคะ ก่อนที่คูณหลักร้อยก็ใส่บวก แล้วเติมศูนย์ สองตัวนะคะ ในหลักร้อย และจากนั้นก็หลักร้อยคูณเลยค่ะ สองคูณแปด ได้ สิบหก ใส่ หก ทด หนึ่ง สามคูณสอง ได้ หก บวก หนึ่ง ได้ เจ็ด สองคูณสี่ ได้ แปด เมื่อเราคูณเสร็จทั้งสามตัวแล้วเราก็ นำทั้งสามบรรทัดนี้นะคะ มาบวกกัน สี่บวกศูนย์บวกศูนย์ได้ สี่ หนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์ได้ หนึ่ง สามบวกเก้า สิบสอง บวกหก เป็น สิบแปด ใส่ แปด ทด หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้ สอง บวกเจ็ดได้ เก้า บวกอีกหนึ่งที่ทด เป็น สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง สองบวกแปดได้ สิบ บวกหนึ่ง เป็น สิบเอ็ด และจากนั้นเราก็นับจากข้างหลังสามตัวนะคะ ใส่จุลภาค เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยสิบสี่ ค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ ตัวอย่าง ที่สอง สองร้อยแปดสิบเก้าคูณสี่ร้อยหกสิบห้า วิธีทำ เขียนเลขเลยค่ะ สองร้อยแปดสิบเก้า คูณกับ สี่ร้อยหกสิบห้า สิ่งที่สำคัญนะคะ นักเรียนต้องวางเลขให้ตรงหลักด้วยนะคะ จากนั้นก็หลักหน่วยคูณค่ะ เลขห้าคูณก่อนเลยนะคะ ห้าคูณเก้า สี่สิบห้า ใส่ห้าทดสี่ ห้าคูณแปด สี่สิบบวกสี่เป็นสี่สิบสี่ ใส่สี่ทด สี่ ห้าคูณสองได้สิบบวกอีกสี่ได้สิบสี่ หลักหน่วยเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นหลักสิบนะคะ ก่อนที่จะใช้หลักสิบคูณนะคะ บรรทัดนี้ก็ใส่บวกเติมศูนย์ หนึ่งตัวนะคะ แล้วจากนั้นก็เอาเลขหกคูณเลขเก้านะคะ หก เก้า ห้าสิบสี่ ใส่สี่ทด ห้า หกคูณแปด สี่สิบแปด บวกห้า ห้าสิบสาม ใส่สามทด ห้า หกคูณสอง สิบสอง บวกอีกห้าเป็นสิบเจ็ดนะคะ หลักสิบเสร็จแล้วแต่เราใช้หลักร้อยคูณต่อ ก่อนที่จะหลักร้อยคูณเราต้องใส่ศูนย์กี่ตัวคะ สองตัวนะคะ จากหลักหน่วยมานะคะ แล้วนำหลักร้อยคูณเลย สี่ เก้า สามสิบหก ใส่หกทด สาม สี่ แปด สามสิบสอง บวกสามเป็นสามสิบห้า ใส่ห้าทด สาม สี่ สอง แปด บวกอีกสามเป็นสิบเอ็ดนะคะ คูณทั้งสามตัวเสร็จแล้วเราทั้งสามบรรทัดนี้นะคะ มาบวกกัน ห้าบวกศูนย์บวกศูนย์ได้ ห้า สี่บวกสี่ได้แปดบวกศูนย์ก็ยังได้แปด สี่บวกสามได้เจ็ดบวกอีกหกได้สิบสามทด หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด บวกห้า สิบสามบวกอีกหนึ่งเป็นสิบสี่ ทดหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองบวกอีกหนึ่งได้สามแล้วก็หนึ่งนับข้างหลังนะคะ เมื่อบวกเสร็จแล้วนับ แล้วเติมจุลภาคสามตัวนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบคือ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบห้า ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สาม แปดร้อยเก้าสิบหกคูณสี่ร้อยยี่สิบห้า วิธีทำนะคะ แปดร้อยเก้าสิบหก คูณ สี่ร้อยยี่สิบห้า เหมือนเดิมค่ะอันดับแรกหลักหน่วยคูณก่อนก็คือเลขห้านะคะ ห้า หก สามสิบ ใส่ศูนย์ทดสาม ห้า เก้า สี่สิบห้า บวกสาม สี่สิบแปด ใส่แปดทด สี่ ห้า แปด สี่สิบ บวกอีกสี่เป็น สี่สิบสี่ หลักหน่วยเสร็จแล้วต่อไปใช้หลักสิบคูณนะคะก่อนจะใช้หลักสิบคูณเราต้องใส่อะไรกันคะ ใส่บวกเติมศูนย์ หนึ่งตัวนะคะอ่าและจากนั้นก็หลักสิบคูณเลยสองคูณหกได้สิบสองใส่สองทดหนึ่ง สองคูณเก้าได้สิบแปดบวกอีกหนึ่งเป็นสิบเก้าใส่เก้าทดหนึ่ง สองคูณแปดได้สิบหกบวกอีกหนึ่งเป็น สิบเจ็ดนะคะอ่าต่อมาหลักสิบเสร็จแล้วนะคะก็ใช้หลักร้อยคูณต่อนะคะก่อนจะหลักร้อยคูณให้ใส่บวกและเติมศูนย์กี่ตัวคะ สองตัวนะคะอ่าแล้วจากนั้นก็คูณเลยค่ะ สี่ หก ยี่สิบสี่ใส่สี่ทดสอง สี่ เก้า สามสิบหก บวกอีกสองเป็นสามสิบแปดใส่แปดทดสาม สี่ แปด สามสิบสอง บวกอีกสามเป็นสามสิบห้า อ่าพอเราคูณเสร็จแล้วเราก็เอาสามบรรทัดนี้ นะคะมาบวกกันศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ แปดบวกสอง สิบบวกอีกศูนย์ก็เปลี่ยนเป็นสิบก็ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สี่บวกเก้าได้สิบสามบวกอีกสี่เป็นสิบห้าบวกหนึ่งที่ทดเป็นสิบหกใส่หกทด หนึ่ง สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้าบวกอีกหนึ่งเป็นยี่สิบก็ใส่ศูนย์ทด สอง ห้าบวกหนึ่ง หกบวกอีกสองเป็นแปดแล้วก็สามดึงลงมานะคะ อ่าอย่าลืมใส่จุลภาคด้วยนะจากข้างหลังสามตัวเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ สามแสนแปดหมื่น หกร้อย นะคะ จากตัวอย่างนะคะถ้าเราสังเกตคือขั้นตอนง่ายๆนะคะคือหนึ่งถ้าหลักหน่วยคูณนะคะก็ยังไม่ต้องเติมศูนย์ต่อมาถ้าหลักสิบคูณให้เติมศูนย์ก่อนเลยหนึ่งตัวและสุดท้ายหลักร้อยคูณนะคะก็เติมศูนย์ สองตัวนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมวางเลขให้ตรงหลักด้วยนะคะ จบแล้วค่ะ สำหรับตัวอย่างของเลขจำนวนสามหลักคูณสามหลักขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานนะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ